สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยุทธยิ่งเจริญนะครับ จะพามาชมการปั่นนาของ ยันม่า สี่เก้าสี่ ที ครับ สี่สิบเก้า แรงครับ สี่สูบระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ระบบหม้อน้ำครับ ล้อหลังก็น่าจะเป็นขอบยี่สิบหกครับ สิบสี่จุดเก้า ขอบยี่สิบหกหรือเปล่า หรือ สิบสามจุดเก้า ขอบยี่สิบหก ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปั่นแบบเนียนๆเลยครับ นี่ ครับ นี่ครับ ปั่นเรื่อยๆครับ ปั่นโรตารี่ครับ หว่านข้าวครับ หว่านแล้วครับ นี่นี่ ข้าวครับ เม็ดข้าว เม็ดข้าวครับ เล็กๆเลยครับ ปั่นมันจะงอกไวกว่าเราไถแล้วใส่คราดครับ ส่วน จอห์นเดียร์เราก็ไถนาข้างๆกันครับ ไถเปรครับ วันหน้าก็จะมาปั่นเหมือนกันครับ เมื่อวานผมก็ปั่นทั้งวันครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ประมาณอีกสองรอบครับ นี่ครับ ชมการทำงานของ ยันม่าสี่เก้าครับ นะครับ เก็บหัวมุมครับ ถอยมาเก็บหัวมุมครับ ถอยมาเก็บหัวมุมครับ ต้องเก็บครับเพราะว่ารถมันต้องวิ่งวนครับวนแล้วก็ถอยมาเก็บครับ เดี๋ยวรอบสุดท้ายก็จะมาจบทางนี้เลยพอดีมั้งครับ น่าจะประมาณนั้นแหละครับ เก็บมุมในตัวเลยครับ รอบสุดท้ายแล้วครับเนี่ย ก็ปั่นมาเรื่อยๆครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวรอชมใกล้ๆตรงนี้เลยครับ ตอนจบจะมาตรงนี้พอดีครับ ก็จะมาจบตรงนี้พอดีครับ เราจะเก็บมาเลยครับเนี่ย เก็บมาเรื่อยๆครับมาจบพอดีครับ ว่ามุมนี้เราเก็บไว้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไซส์ยางก่อนครับ อ๋อนี่ครับขอบ ขอบ สิบสามจุดหก สิบสามจุดหก ขอบยี่สิบหกครับไซส์ยางล้อหลังครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับบัส